ทดสอบ <coughs> ครับก็ขอสวัสดีนะครับ พี่ๆเพื่อนๆชาวคาราโอเกะทุกท่านนะครับ สังคมมีดี้นะครับ หรือว่าจะเป็นชุมชนคนรักมีดี้นะครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะครับ ก็เช่นเคยครับ มีโปรแกรมอัพเพลงมาฝากนะครับ หลายคนผมไม่แน่ใจนะครับว่าแต่ละท่านใช้วิธีอัพเพลงกันยังไงนะครับสำหรับฮาร์ดร็อกแท้นะครับ ก็อาจจะอัพอีกแบบหนึ่งคือเลือกโฟลเดอร์ปกติก็จะเป็นสมมุติเราได้เพลงใหม่มาใช่ไหมครับ เราก็จะเข้ามาใน MIDI emk รหัสเพลงไหน สมมุติรหัสเพลงศูนย์ก็คัดเข้ามาในศูนย์ในแต่ละเพลงแล้วก็มาวางนะครับ ก็เลยเขียนโปรแกรมขึ้นมาอำนวยความสะดวกนะครับ อันนี้ผมมีเพลงเป็นเพลงเดือนกุมภานะครับ แต่ว่าเดือนมีนายังไม่ได้อัปเกรด ก็จะเป็นตัวนี้ครับโปรแกรมอัพเพลง emk คลิกขวาเลยนะครับ แตกไฟล์ ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้ามา ดับเบิลคลิกเข้าไป ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็เพลงนะครับ ตัวเพลง เป็นไฟล์บีบอัดมานะครับ เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไป ดับเบิลคลิกเข้าไป มีกี่รหัสนะครับ มีกี่รหัส สมมติมีสองรหัส คลุม แล้วก็ลากมาวางในโฟลเดอร์นี้นะครับ โฟลเดอร์ที่มีโปรแกรมอัพเพลงนะครับ ที่สำคัญนะครับ โปรแกรมอัพเพลงต้องอยู่ในโฟลเดอร์ emk เท่านั้นนะครับ ข้างนอกจะเป็นโฟลเดอร์อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ข้างในตัวโปรแกรมต้องมีโฟลเดอร์ต้องอยู่ในโฟลเดอร์ emk แล้วก็รหัสแต่ละเพลงนะครับ ต้องอยู่ที่เดียวกับโปรแกรมอยู่เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็กาปิดออกไปได้เลย อันดับแรกนะครับ ดับเบิลคลิกโปรแกรมขึ้นมาครับ การทำงานโปรแกรมก็จะถามนะครับว่าเนี่ยครับ please enter your location of karaoke location ในที่นี้ก็หมายถึงซองนะครับ แพทซองที่เราจะอัพเพลง สมมุติสมมุติผมอขอยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ ขอยกตัวอย่างเป็นโฟลเดอร์นี้นะครับ มีรหัส P รหัส P ผมขออนุญาตลบตัวนี้ก่อนนะครับ รหัส P แล้วก็รหัส S นะครับ มีเพลงเดียว สมมุติผมขออนุญาต Copy สักหลายๆเพลงแล้วกัน ตัวนี้มี สิบ เพลง ใน P ก็จะมี แปดสิบ เพลงนะครับ ก็ แพด song นะครับ แพด song ที่ถูกต้องสมมุติผมเอาในคาราโอเกะตัวจริงก็ song MIDI emk เข้ามาในโฟลเดอร์ที่มีรหัสเพลงนะครับ แล้วก็มาตรงนี้ครับ คลิกขวา Copy ครับ แล้วก็ Ctrl V หรือคลิกขวาก็ได้ครับ แล้วก็ Enter มันก็จะให้ใส่รหัสเพลงที่เราต้องการที่จะลงนะครับ เดี๋ยวในที่นี้ผมขออนุญาตทดสอบก่อนนะครับ ก็คือเป็นโฟลเดอร์ที่ผม make ขึ้นมานะครับ make ขึ้นมาเพื่อเพื่อทดสอบโปรแกรมนะครับ ในที่นี้ Project add song song emk เราก็ Copy เลยครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้ามา ดับเบิลคลิกโปรแกรมเข้ามา เรามาดูนะครับ รหัส P ไหนครับ P P ตอนนี้โฟลเดอร์ว่างนะครับ วาง path ที่เราก๊อปเมื่อกี้ แล้วก็ Enter รหัสเพลงที่เราต้องการก๊อปนะครับ P Enter อ่า โค้ดเพลง P รหัส P ที่มาทั้งหมด เมื่อกี้ แปดสิบ เพลงนะครับ เราไปดู S กันนะครับ S รหัส S ก็พิมพ์ S ครับ นี่ครับ เมื่อกี้ สิบ ไฟล์ สิบ เพลงนะครับ การทำงานก็มีแค่นี้ครับ ข้อสำคัญนะครับ ไฟล์ที่ชื่อรหัสซ้ำกัน ตัวโปรแกรมจะเขียนทับนะครับ ขอบอกไว้ก่อนนะครับ ตัวโปรแกรมจะเขียนทับเลย ไม่ถามนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปลองอตัวคาราโอเกะของจริงกันเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ได้จำลองนะครับ ดับเบิลคลิกเปิดมา ก็เป็นตัวข้อมูลเพลงนะครับ เดี๋ยวออกจากโปรแกรม เราก็มาที่ song MIDI หรือ path ที่พี่ๆเพื่อนๆเก็บไว้นะครับ เก็บ emk หรือว่าไฟล์ไว้นะครับ ไฟล์เพลงไว้ ต้องเข้ามาในโฟลเดอร์เพลงนะครับ ที่เก็บเพลงที่มีโฟลเดอร์ศูนย์ถึงถึงเก้าแล้วก็มี A ถึง Z นะครับ ตัวนี้บอกไว้เลยนะครับ โปรแกรมยังไม่รองรับภาษาไทยนะครับ โฟลเดอร์ชื่อภาษาไทยยังไม่ได้นะครับ ยังไม่รองรับ ถ้าพิมพ์โค้ดภาษาไทยตัวโปรแกรมจะทำงาน Error นะครับ เราก็ก๊อปตรงนี้นะครับก๊อปแพทที่โฟลเดอร์เพลงที่เราจะลงนะครับ แล้วก็กาออกไป ดับเบิลคลิกโปรแกรมเข้ามา คลิกขวาหรือ Ctrl V ก็ได้ครับ แล้วก็ Enter รหัสเพลงนะครับ รหัสจะเป็น พี อาร์ เค สามหนึ่งห้าเก้า รหัส P นะครับ รหัส P P พี อาร์ เค สามหนึ่งห้าเก้า พี อาร์ เค สามหนึ่งห้าเก้า อ่า ยังไม่มีนะครับ ตัวนี้ยังไม่มี โฟลเดอร์เพลง เพลงมี เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด เพลงในรหัส P นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการลงรหัสใหม่นะครับ เพลงทั้งหมด เจ็ดเก้าหนึ่ง อ่า มาดูกันหลังลงมันจะเป็นอะไรครับ พิมพ์รหัส P กด P แล้วก็ Enter อ่า เมื่อ เมื่อกี้ เจ็ดเก้าหนึ่ง นะครับ เป็น แปดเจ็ดหนึ่ง แล้วนะครับ รหัสเพลง พี อาร์ เค สามหนึ่งห้าเก้า พี อาร์ เค สามหนึ่งห้าเก้า อ่า เจอแล้วนะครับ ต่อไปเราไป S กันนะครับ เราไป S รหัส S นะครับ รหัส S มีอะไรบ้าง ขออนุญาตลบตัว Copy นะครับ เดี๋ยวจะเป็นผลเสียซะเปล่า ตัวนี้มีหนึ่งเพลงนะครับ รหัส S O M หนึ่งหนึ่งสองเจ็ด S O M หนึ่งหนึ่งสองเจ็ด อ่า ยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการลงเพลงกันเลย รหัส S นะครับ กด S Enter อ่า รหัสเพลง S O M หนึ่งหนึ่งสองเจ็ด S O M หนึ่งหนึ่งสองเจ็ด อ่า เจอแล้วนะครับ ครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับโปรแกรมอัพเพลง เพื่ออำนวยความสะดวกไม่ต้องก๊อปมาทีละตัวนะครับ ไม่ต้องก๊อปมาทีละ อ่า อย่างสมมุติ เอาผมจะลงเพลงนี้ใหม่ คลิกขวา Copy แล้วก็ไปรหัส P แล้วก็วาง อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับวิธีอัพ วิธีอัพแบบเดิมๆนะครับ ตัวนี้ช่วยเพิ่มความเร็วและไม่ต้องทำให้เสียเวลานะครับ ตัวนี้โปรแกรมเดี๋ยวผมจะอัพไว้ลิงก์ใต้คลิปนะครับ คนที่สนใจสามารถทักเข้ามาในเพจได้นะครับ ทักเข้ามาในเพจได้นะครับ ตอนนี้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ วันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ